สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ ส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพามาชมรถเข้าใหม่หนึ่งคัน สดสดร้อนๆวันนี้เลยนะฮะเพิ่งล้างเสร็จเลยสำหรับคันนี้ คันนี้เป็น โตโยต้า Yaris นะครับเป็น โตโยต้า Yaris นะฮะเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์ Vvti คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับไม่มีผ่านมือหลายท่านไม่ได้เปลี่ยนมือเลยนะครับเป็นเจ้าของมือเดียวเจ้าของเดิมเป็น ผู้หญิงนะครับผมนะฮะมาชมสภาพนะฮะเล่มเอกสารพร้อมโอนชุดกุญแจเป็นรีโมทนะครับกระจกไฟฟ้านะฮะมาดูคันนี้นะครับสีสันรถคันนี้ได้สีเดิมบางมากนะฮะได้ยังเป็นสีเดิมนะฮะรถไม่มีชนหนักน็อตไม่ขยับนะครับผมนะฟังเสียงนะบางๆยางนะครับก็จะเป็นยางอาอาจจะปีลึกหน่อยปี สองพันสิบเก้า นะครับผมนะฮะพอรถไม่ค่อยได้ใช้ดอกยางเหลือจริงอยู่นะครับแต่แก้มยางตัวดอกยางจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่แก้มยังดีอยู่นะครับไม่แตกลายงานะครับมีสเกิร์ตมาให้นะครับ ไฟเลี้ยวเป็น มีไฟเลี้ยวอยู่ที่มุมกระจกเรียบร้อยนะครับส่วนภายในนะฮะฟิล์มยังสวยอยู่นะครับสำหรับคันนี้ภายในเป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้คนขับนะฮะ ปรับกระจกมองข้างด้วยระบบไฟฟ้ากุญแจรีโมทให้มาหนึ่งดอกกุญแจสำรองก็มีอยู่นะครับแล้วก็มีเพจของรหัสกุญแจด้วยนะครับ คันนี้ก็จะได้เป็นระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยถุงลมนิรภัย Airbag ด้วยนะครับความปลอดภัยมีทั้งระบบเบรก เอ บี เอส มีทั้งถุงลมนิรภัย Airbag นะฮะ ก็เป็นคู่หน้าด้วยนะครับทั้งคนขับและข้างคนขับเห็นไหมฮะแล้วก็พวงมาลัยสวยนะครับคันนี้พวงมาลัยสวยเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับเบาะสภาพดีมากไม่มีฉีกขาดเลยนะครับผมนะอาจจะมีคราบเปื้อนนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับเลขไมล์คันนี้นะฮะ ดูที่เรือนไมล์นะครับอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นหกพัน นะครับ นะฮะ แล้วก็ในส่วนเล่มเอกสารนะครับผมนะฮะนี่ครับเล่มเอกสาร เล่มคันนี้ไม่เคยย้ายไปไหนนะฮะไม่เคยย้ายไปไหนดูนะฮะ อ่าจดทะเบียนปี สองห้าห้าสอง นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นั่นเองแรงม้าที่หนึ่งร้อยเก้าแรงม้านะครับเป็นผู้หญิงนะครับเจ้าของเดิมนะฮะแล้วก็ รับโอนเมื่อปีห้าหกนะครับมีแค่นี้ไม่มีการเปลี่ยนมือภาษีแปดร้อยยี่สิบสองบาทถูกมากนะครับผมนะฮะ ส่วนหน้าสิบแปดนะครับก็โอนกรรมสิทธิ์ทั่วไปแล้วก็มีเปลี่ยนสลับป้ายทะเบียนนะครับนะฮะลูกค้าก็ นะฮะได้ป้ายสวยถ้าท่านใดที่อยากได้ป้ายนี้นะครับ เราต้องไปโอนที่สารคามเท่านั้นเราก็จะได้ป้ายนี้เลยนะครับเก้าหนึ่งเก้าเก้านะครับได้ป้ายสวยด้วยนะครับอาจจะไม่ใช่ป้ายประมูลแต่ก็เป็นเลขที่สวยมากนะฮะ ดูความเดิมนะฮะดูเม็ดอาร์คนะเห็นไหมฮะ อ่ะนะฮะเห็นเม็ดอาร์คไหมครับเดิมนะครับรถไม่มีชนหนัก ไม่มีคว่ำอย่างแน่นอนนะฮะ เม็ดอาร์คนี่คือเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับไม่ใช่เม็ดอาร์คทำนะสติกเกอร์ นะฮะลมยางก็ยังอยู่นะครับผมนะฮะทีนี้วนมาทางด้านท้ายนะครับนะฮะนี่ครับเป็นกระจกไฟฟ้าเช่นกันเบาะไม่มีฉีกขาดนะฮะเบาะสวยไม่มีฉีกขาดหลังคาก็สะอาดสะอ้านอยู่นะครับผมนะฮะส่วนรายละเอียดความเดิมนะฮะซับในประตูหลังเห็นไหมฮะเม็ดอาร์คเดิมนะครับยังเดิมอยู่นะครับผมนะฮะไม่เคยสาดสีเข้ามาอย่างแน่นอนนะฮะเพราะว่ามันยังเป็นสีเดิมอยู่นะครับนะฮะอ่ะโอเคนะครับทีนี้ นะฮะด้านหลังนะฮะยางก็ปีเดียวกันนะครับยางปี สองพันสิบเก้า เช่นกันนะครับยางพอใช้ได้แต่ก็ไม่ถือว่าดีนะครับส่วนด้านท้ายนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้นะครับนะสองจุดนะครับกันชนท้ายมีแตกมาหน่อยนะครับก็จะเป็นรอยแตกนิดๆนะฮะ ฝาท้ายยังเป็นสีเดิมอันนี้ก็ยังเป็นสีเดิมนะฮะกับส่วนกันชนมีสปอยเลอร์มาให้สวยๆนะครับฟิล์มสวยทั้งคันนะครับผมนะฮะส่วนภายในมีที่วางของด้านหลังด้วยน็อตไม่ขยับนะฮะ น็อตไม่มีแกะทั้งสองฝั่งนะครับผมนะฮะเม็ดอาร์คเดิมนะฮะสติกเกอร์ยังอยู่นะครับอาร์คเดิมนะครับผมนะฮะ ทางด้านนี้เม็ดอาร์คก็เดิมนะฮะเดิมเดิมนะครับผมสติกเกอร์ก็ลอยอยู่ ฝากระโปรงฝาท้ายก็ยังเดิมนะครับผมนะฮะ อ่าอันนี้เป็นผ้าคลุมรถก็ยังอยู่นะครับผมนะฮะไม่รู้ใช้ได้ไม่ได้นะครับนะฮะเป็นของติดรถมาน่าจะแถมมาพร้อมกับตัวรถตอนแรกๆนะครับส่วนเปิดของก็ตรงนี้นะครับ นะ ยางอะไรนะครับก็เป็นยางดันลอปนะฮะยังไม่เคยลงพื้นสังเกตจากเส้นด้านข้างนะฮะถ้ามองถ้ามองจากกล้องอาจจะไม่เห็นนะฮะมาดูได้นะครับนะเส้นยางอะไรยางอะไรไม่เคยใช้งานเลยนะครับที่วางของประแจอยู่ครบนะครับผมนะฮะที่หมุนยางมุนแม่แรงก็อยู่นะฮะแล้วส่วนตัวแม่แรงของเขาจะอยู่ใต้ที่นั่งข้างคนขับนะครับนะฮะใต้ที่นั่งข้างคนขับนะฮะสำหรับ โตโยต้า นะครับ อ่าวนมาทางด้านนี้นะครับ ทางด้านนี้นี่ครับก็จะมีรอยถลอกนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองไม่เยอะนะครับผมนะฮะไม่ได้เยอะเลยนะฮะ สีสันได้ เดิมบางนะฮะดูด้านในนะครับผมนะฮะดูภายในซูมดูด้านในได้เลยในส่วนเบาะต่างๆนะครับ สภาพดีนะครับซับในนะฮะดูซับใน ผมอยากซับใน เห็นไหมครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับผม อ่า โอเคนะครับผม ทีนี้เรามาดูทางประตูด้านหน้านะครับนะฮะข้างคนขับบ้าง นะฮะนี่ครับ ก็เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานแอร์แบ็กข้างคนขับแล้วก็คันนี้ นะฮะ คันนี้ก็จะมีเอกสารนะครับ ในส่วนของ book service อยู่ครบนะฮะยังอยู่ครบนะฮะคันนี้ก็ถือว่าเก็บไว้ดีมากนะครับผมนะฮะ ส่วนเกียร์นะครับนะฮะคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องเล่นใช้งานได้แอร์เย็นนะครับใช้งานได้ปกติเป็นตัวเกียร์ธรรมดาความเดิมนะฮะ ความเดิมเม็ดอาร์คเดิมทั้งหมดนะครับผมนะฮะ ช้าๆหน่อยนะครับก็เดี๋ยวมันจะลายตานะครับคนดู นะ อ่ะ นี่ครับมาดูที่มกนะครับแล้วก็เพจนะครับผมนะฮะเพจนะฮะก็ศูนย์เก้าเพจของเขาจะอยู่ตรงนี้เป็นเพจพลาสติกแล้วนะครับในส่วน Yaris หรือ Vios ประมาณ gen สองนะครับนะฮะ ถ้า gen แรกก็จะเป็นเพจอลูมิเนียมอยู่หน้าเครื่องนะฮะ อ่ะทีนี้มาดูนะฮะภาษีคันนี้ นะฮะภาษีหกแปดนะครับเห็นไหมฮะภาษีหกแปดนะฮะ ภาษีหกแปดแล้วก็ด้านหน้านะครับ นะมีสะเก็ดหินมีรอยเบียดนิดหน่อยในส่วนสเกิร์ตนะครับผมเห็นไหมฮะในส่วนสเกิร์ตมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับได้ป้ายทะเบียนสวยนะครับได้ป้ายทะเบียนสวยเป็นเก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าเก้านะครับ ส่วนภายในห้องเครื่องนะครับ ภายในห้องเครื่องนะฮะเราเพิ่งล้างเมื่อกี้อาจจะไม่ได้ล้างละเอียดมากนะครับคันนี้นะครับนะซุ้มซอก ฝั่งนี้เบ้าโช้คเดิมนะฮะหมุดเม็ดอาร์คเดิมนะฮะ ปั๊ม โอ อาร์ ชัดเจนนะครับเครื่องยนต์สวยนะครับยังไม่เคยรื้อยังไม่เคยทำนะครับฝั่งนี้ โอ แอล นะฮะก็ยังอยู่เม็ดอาร์คเดิมน็อตแก้มไม่ขยับทั้งสองฝั่งฝากระโปรงเดิมน็อตไม่แกะนะครับนะซีลเดิมทั้งหมดนะฮะเนี่ยซีลเดิมสติกเกอร์กันรอยอยู่แต่มันเลื่อนมันเคลื่อนนะฮะนี่ครับ ปั๊มโตโยต้าชัดเจนสติกเกอร์แอร์อยู่ครบนะฮะฝั่งนี้ก็ยังอยู่สติกเกอร์กันรอยอยู่ครบเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับผมนะฮะไม่มีแกะไม่มีถอดนะฮะอ่ะทีนี้เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังนะฮะ ฟังเสียงเครื่องยนต์ส่วนเกียร์ธรรมดานะครับ ก็จะต้องเหยียบคลัตช์นะครับผมนะชึ่งเดียวติดนะครับสตาร์ทติดง่าย รถคันนี้ได้ความปลอดภัยนะครับความปลอดภัยมีทั้งระบบเบรก เอ บี เอส แล้วก็ ถุงลมนิรภัย แอร์แบ็กนะฮะระบบเบรก เอ บี เอส สังเกตตรงนี้นะฮะสังเกตด้านในนะฮะด้านในก็จะเห็นเป็นแม่ปั๊ม เอ บี เอส นะฮะสังเกตแบบนี้ได้นะครับ ส่วนกำลังอัดเครื่องยนต์นะฮะอ่าเครื่องยนต์ดีไม่มีไอเดินเรียบนะฮะเครื่องยนต์เดินเรียบ ไม่มีเสียงเคกนะฮะไม่เคยติดแก๊สนะฮะ อีกอย่างหนึ่งสำหรับคันนี้ก็คือไม่เคยติดแก๊สนะครับผมนะฮะส่วนระบบระบายความร้อนเดี๋ยวผมเปิดแอร์ช่วยนะครับนะรออยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเปิดแอร์แล้วก็ นะฮะ ในการดูเครื่องยนต์เบนซินนะฮะคร่าวๆถ้าจะเอาดีนะฮะเปิด เปิดช่วยนะครับให้ให้วาล์วน้ำเขาช่วยปั่นด้วยนะฮะ นี่เห็นไหมฮะน้ำยาไม่ขาดนะครับนะฮะก็ประมาณนี้ นะฮะไม่มีฟองอากาศน้ำไม่ดันนะฮะเครื่องยนต์เอาใช้ไปอีกเป็นสิบปีสบายๆนะครับผมแบตดีแบตยังดีอยู่นะครับนี่ดูตามแนวเขานะครับยังเป็นเป็นสีที่เต็มแบตเตอรี่เต็มนะครับผมนะฮะ แบตนะฮะถ้าดูจากที่เขาซื้อไว้จะเป็นปีหก เออปี ปีประมาณหกอะไรหกสี่ หกสี่โอถือว่าถือว่านานนะครับแต่แบตเตอรี่ทำไมมันดีจังเลยนะครับนะ นะฮะหรือว่าเขาทำผิดนะฮะก็ประมาณนี้แต่กำลังแบตดีนะครับซึ่งเดียวติดไม่มีปัญหานะ อ่ะโอเคนะครับมาดูกันทีนี้นะครับท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนคันนี้จะเป็นราคาที่ขายไม่ได้จัดส่งให้ไม่ได้เปลี่ยนของเหลวให้นะครับนะฮะแต่ราคาจะขายถูกอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะอยู่ที่ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนะฮะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะสนใจนะฮะถ้าลูกค้าอยากให้เปลี่ยนของเหลวให้นะครับก็บวกเพิ่มได้อยากให้จัดส่งให้ก็สามารถบวกเพิ่มได้นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะรถคันนี้ได้มือเดียวนะครับได้การขับขี่รถช่วงล่างดีน่าใช้สีสันเดิมบางอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวพาลองขับนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวพาลองขับ อ่า อ่าโอเคนะครับผมนะฮะรับรองการใช้งานประหยัดแน่นอนนะฮะสำหรับเกียร์ธรรมดานะครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวพาลองขับนะครับ อขอรัดเข็มขัดแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับได้นะครับเกียร์ธรรมดาขับง่ายอยู่สำหรับโตโยต้านะครับปล่อยคลัตช์ก็ วิ่งแล้วนะครับผมนะฮะเสริมคันเร่งนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับ วัดรอบใช้งานได้นะครับความเร็วใช้งานได้ นะฮะ อ่ะโอเคนะครับผมนะฮะรอจังหวะรถ อ่ะ รอจังหวะนิดนึงนะฮะ นี่ครับผมนะฮะช่วงล่าง เบ้าโช้คไม่มีเสียหายไม่มีปัญหานะครับ ในส่วน เอ่อ เพลาขับไม่ดังไม่มีปัญหานะครับผมนะฮะ รถปกติดีเลยนะครับนะฮะหาใช้อยู่รับรองไม่ผิดหวัง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทสนใจโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด นะฮะ สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะครับ นะฮะเดี๋ยวเรายูเทิร์นตรงนี้ส่วน ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับก็จะขึ้นว่า รถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับนะฮะ อ่ะเดี๋ยวกลับรถนะครับผม นี่นะฮะ รถเยอะมากแล้วกลับรถตรงนี้ก็ค่อนข้างอันตรายนิดนึงขอปิดประตูข้างหนึ่งนะฮะปิดเหมือนปิดประตูไม่สนิทเลยนะครับ อ่ะ ไม่รู้ว่าข้างไหนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวกลับรถนะฮะ สนใจนะครับผม เก้าหมื่นเก้าพัน บาทสนใจโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับ อยากดูรถตัวจริงรบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดนัดติดจองไหม ถ้าไม่มีติดนัดติดจองผมก็จะให้ท่าน มาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับขับสนุกแน่นอนในส่วนเกียร์ธรรมดานะครับ ส่วนปัดน้ำฝนนะฮะที่ไม่ดีเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับนะฮะราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะอยากให้จัดส่งให้ติดต่อมาได้นะครับสามารถจัดส่งให้ได้นะครับแต่ต้องมีค่าใช้จ่ายตามระยะทางนะครับ แล้วก็ในส่วนของ อ่า ของเหลวนะฮะถ้าอยากให้เปลี่ยนให้ก็อยู่ประมาณ สองพัน บาทนะครับมันจะมีแค่น้ำมันเครื่องกับน้ำมันเกียร์ธรรมดานะครับผมนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ